สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแก้วแล้วนะคะ รถด้านหลังตรงนี้ รอส่งมอบนะคะ ลูกค้าผ่านไฟแนนซ์แล้วเนาะตัวนี้นะคะ แต่งจบเป็น Leader S นะคะ แต่งเป็น GR Sport ในราคา 1,289,000 บาท ราคานี้เท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นแค่ 5 คันเท่านั้นในรุ่นนี้มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะคะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษด้วย รอทักมาคุยกันได้เลยนะคะ อันนี้มีการเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ ก็ มีแปลงเปลี่ยนกันชนหน้าเป็น GR Sport เนาะเบ้าไฟตัดหมอก มีการทำหลังคาดำ เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ แล้วก็เพิ่มไฟหน้าก้างปลาแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่แก้วบอกค่ะ ศูนย์แก้วก็คือพิเศษก็คือเราแต่งอะไหล่แท้จบจากศูนย์นะคะ เราไม่มีใส่อะไหล่เทียบนะคะ ก็คือทุกอย่างมี warranty ให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจ หรือลูกค้า กำลังตามหารถรุ่นไหนอยู่ อยากได้รถเลยรุ่น fortuner อยากได้รถในเดือนมกรานี้เลย ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีรถส่งมอบนะคะ ตรงนี้มาดูด้านข้างกันได้เลยค่ะ นี่แม็กก็จะเปลี่ยนแม็กเป็นลายของ GR แบบนี้เลยนะคะ ขนาดยาง 265/50 R 20 แม็ก 20 แบบนี้ อันนี้แถมฟรีให้นะคะ ในราคานี้นะคะ 1,289,000 ที่แก้วแจ้งคือได้เซ็ตทั้งหมดแบบนี้เลย กระจกมองข้างดำเงาทำสีหลังคาดำนะคะ มือเปิดดำเงานะคะ พร้อมเบ้ามือจับเคฟลาแบบนี้ให้เลยนะคะะส่วนตัวนี้ มาดูด้านในกันนะคะ ตัวนี้ด้านในยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ คันนี้คุณลูกค้าไม่ได้เพิ่มเบาะหนังนะคะ แต่ถ้าอยากเพิ่มเบาะหนัง เราก็มีการติดตั้งเบาะหนังเพิ่มให้ได้ในราคาพิเศษเลยลูกค้าทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ เดิมๆรุ่น S จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งจะประหยัดกว่าประมาณ 6-7 แสนบาทเลย ประหยัดกว่าการซื้อตัว GR Sport ตัวท็อปสุดเกือบ 2 ล้านเนาะสำหรับลูกค้าชอบเบาะผ้าก็เอาเป็นเบาะผ้าไปได้เลยนะคะะดูแถว 2 กันที่นั่งแถว 2 เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ แถว 2 เป็นแบบนี้เลย โอเค ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ เดี๋ยวแก้พามาดูนะ ด้านหลังมีการใส่โลโก้แก้วหลังเข้าไปเพิ่มนะคะ เดิมๆจากโรงงานต้องแจ้งก่อนว่าเป็นแบบเปลือยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น fortuner แบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ตัวที่มีการเปลี่ยนเพิ่มก็จะเป็นเรื่องของชายล่างที่ไปใส่ชายล่างเขี้ยวเสือแบบนี้เหมือนตัว GR Sport ตัวท็อป อันนี้ใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ คือการแปลงท้ายที่เราเรียกนั่นเองเนาะ พร้อมโลโก้ GR Sport แท้แบบนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจโปรโมชั่นในเดือนนี้ยังมีอยู่นะคะ ก็คือมีรถพร้อมรับได้เลยสำหรับลูกค้ากำลังหารถ Leader S อยู่นะคะ สีขาวมุก แถมฟรีอะไรบ้าง แถมฟรีหลังคาดำ แถมฟรีแปลงหน้าแปลงท้าย GR Sport แท้ แถมฟรีล้อแม็กนะคะ คันนี้ลูกค้าเพิ่มแค่ไฟหน้าเท่านั้นจบที่ 1,289,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ อยากให้ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0983979564 นะคะ เซลแก้วมีบริการส่งรถทั่วประเทศนะคะ และทำสัญญาให้ถึงบ้านเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะที่รับชมวันนี้ค่ะ